รถไฟ แล้วแม่งขโมยรถขึ้นกันหมดเลยเหี้ยลงมาเดียวกูไหมเฮ้ยมึงเป็นไรวะน้อง เวียหนึ่งสองสามแจ้
ตำพ่อมึงอ่ะ
เหี้ยไม่เพราะมึงอ่ะเพราะมึงอ่ะเอาแม่งดิแม่งดิแม่งดิฮัลโหลครับฮัลโหลครับแต่งตัวร้อนหมายความว่าอะไรเหรอครับ นี่อะไรอ่ะอะไรอ่ะเป็นอะไรกันอ่ะขึ้นรถมาน้องขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยแล้วน้องชนเพื่ออะไรอ่ะน้องเพื่ออะไรอ่ะ เอ้า โทษครับแบบไม่โหลด แบบไม่โหลดพี่โทษ โทษครับโทษครับแบบไม่โหลดพี่ชนอะไรบ้างวะ ชนอะไรสักอย่างเลยแม่งแบบ เฮ้ย
โอ้พี่ขับอะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงเชื่อกู เฮ้ยไอ้นี่มันเป็นอะไรวะ
เฮียนี่เป็นอะไรเนี่ย
เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรมากูไหมกูตัวไหมเบ้งเบ้ง
เป็นเฮียอะไรสัตว์
โอ้โหมันบิน
เบ้งเบ้
เป็นเฮีย
มา
จริงพวกเด็กเอซีตัวน้อยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไหนวะมันไปไหนแล้ววะเฮีย
มันกลัวหนีไปแล้ว
เฮียว่ารุ่นแบบ
สะพานหนึ่งนู่นสะพานซ้ายนู่น
ซ้ายไหนซ้ายนี่อันนี้ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
โรงพยาบาล
อันนี้ขวา นี่ขวาไอ้ควาย
มึง
กูอยู่ซ้ายพี่
เอาปะเอาปะเอาปะเยี่ยมลงมาดิลงมาดิลงมาดิ
ลงมามึงลงมามึงลงมามึงลงมา
ลงมา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มึงลงมามึงลงมา
เรียกพวกมันดิ
มาลงมาลงลงเลย
สัตว์มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยน้อง รถไฟ แล้วแม่งขโมยรถขึ้นกันหมดเลยเหี้ย
มาดิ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 
ไอ้มึงคือขี้อะไร
ที่ผิดว่ะ โอ้ยควายเอ้ย
นัดให้อ่ะ
จุบกู จุบกู เออเกิดกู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 เมงกูเมงกูเมงกันกูกันกูกันกู
เปพี่
ไม่ได้อุ้มไม่ได้
น้องเอนี่ไงกู
พ่อมึงตายโกเจมพ่อมึงตาย
อ้าวด่าพ่อแม่อะ
สวยที่โก้สวยเดี๋ยวซ่อมรถนะ
เฮ้ยมึงผิดแล้วเนี่ย
มึงใครเนี่ย นี่ใครเนี่ย ฮัลโหล
มึงดีลูกหลีสัตว์
ไม่ตอบไงสัตว์กูไม่มีหัวใจด้วยช่วงเนี้ย
ขึ้นมากูมา
มาแม่มึง
มาโดยเฮียอะไรฮะ
มาเรีย
เปิดทำเฮียอะไรอ่ะ
เฮียแม่งดวนเดียที่บาทมึงดูมึงดู
ขึ้นได้
โอเค
ไปดิดีดี
เฮียแม่งชนเละเลย
หนีเขาหนีที่ไหนแล้วนี่ไง
เอาเลยงั้นน่ะเอาเลย
มึงจำเบ้กันไปเฮีย
ตกรถไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่เงียบเลยติดเลยติดเลยรถพังติดเลย
พังรถครับ
โทษคุยอะไรมึงโทษคุยอะไรมึงลงมา
แล้วมาคุยอะไรไอ้เหี้ยติ๋ม
เฮ้ยไอ้ยิงพี่ทำไมพี่ไม่ทำอะไรเลย ลงมาเดียวกูไหมกูให้พันทูเลยปะ
เอามาดิ
มาดิมาดิ ตาย
1-2 ปีป่ะ
โอ้ยแม่นี่เยอะ กูขับเองกูขับเองกูขับมันไม่ได้เรื่องเลยเฮียมันนี่กู ผิดแม่รถ
อ่ะ
อะไรอะไรอ่ะ
ได้เฮียมาดิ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 
ไหน
เฮียต้มไอ้เฮียต้มไอ้เฮียต้ม
ต้มต้มต้มไอ้เฮียนี่แฟนเก่าไอ้เฮียนี่ซื้อไอ้เฮียนี่ล้อเลียนแฟนเก่ากูไอ้สัตว์เอาชื่อส้มล้อเลียนแฟนเก่ากูไอ้เฮียได้มึงลงมาเลยมึงลงมาเลยลงมา
ไม่ลงแบนนะไอ้ควาย
ไม่ลงแบนนะไอ้สัตว์
โง่
ไอ้เฮียชื่อแฟนเก่ากูมาแต่งรถเหรอ
แทงมันแทง
มีมีดอะไอ้กู
โอ้ยเหี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
แล้วเมื่อกี้มึงใช้อะไรให้มัดหรอ
ไอ้นี่อีโมไม้
เออไปเรื่อยอะรถรถรถ
เหนื่อย
รถจะลบรถจะลบอย่าเพิ่งลง
เฮ้ยรถมันจะล้มรถมันจะล้ม เฮ้ยมึงเป็นอะไรอ่ะมึงเป็นอะไรอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะน้อง เวีย
คุยเลย
เหี้ยดิ เหี้ยแม่กูอยากได้กระสุนว่ะไอ้เหี้ย
อ้าวเชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยแม่งชนไม่หยุดเลยเว้ยไอ้เหี้ย
ไม่รถไม่ซ่อมให้วะ
ซ่อมไม่ติด
เออจริงแม่งคอมกากเว้ยเฮ้ยไม่โดนอันนี้
น้องครับน้องครับน้องครับรถใครครับลงด้วยครับลงด้วยครับลงด้วยครับ
ฮัลโหลครับลงด้วยครับ
พี่บอกให้ลงมาคุย
ไอ้มาเฟียรุ่นใหญ่เขาไม่ยืนรอนะเขาไม่รอนะ
มาคุย แม่ซ่อมรถเถอะ ซ่อมเลย
จริงจริง
ได้ซ่อมไหมเนี่ยวันเนี้ย
โกขึ้นดิโก
ขึ้นแล้วกดแล้วกดแล้วเนี่ยเอ้ยมันแทงรถไปหมดแล้วเนี่ย เฮียแม่เราต้องมาโดนรังแกด้วยวะคุยแบบมาเล่นสนุกสนุกเลยเฮีย ฮัลโหล
เอออ้าวมึงเบาพี่กูเบาพี่กู
เบาเฮียอะไรวะไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูข้างนอกเดี๋ยวมึงเจอแค่นั้นน่ะ
ไม่เจอนั่นแหละ
บ็อกซิ่งต่อยแพ้กูนะตรงเนี้ยไปน้องขึ้นรถเดี๋ยว น้องน้องเพื่อนเองด่าพ่อพี่อ่ะหมายความว่าอะไรวะ
ใช่ใช่
แดงหรอพี่
ใช่สุดแดงอ่ะ
ใช่ครับมันมาด่าพ่อผมหมายความว่าอะไรครับ
พี่โก๋เจมครับผม FC ครับขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
อะไรนะน้อง
พี่โก๋เจมครับขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม FC ครับ
เบิกรถดิเบิกรถดิเบิกรถดิ
ผมชื่อโก๋เจมส์ แต้แวดครับ
เอาให้หน่อย
อันนั้นชื่อกู
อ๋อผมชื่อโก๋เจมลูกกะหรี่ครับ
อันนั้นชื่อแม่มึงเปล่า
เป็นที่อะไรเนี่ย
ขอถ่ายรูปหน่อยโก๋เจมผม FC
เออได้น้องได้
โกไปไหน
ว่า
ไปด้วยดิไปด้วยดิ
มาดิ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 มานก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 เจอกูแน่
มา
โกครับโกขอถ่ายรูปเลยโกถ่ายรูปเลยว่ะเหี้ย
นี่ไงสัตว์ถ่ายรูปนี่ไงมึงแอ๊กว่ะ
เอาเองตีกู
ลวงหนึ่งไป ไปน้องเฮ้ยมึงอะไรเนี่ย อุ้ย น้องน้อง เจ็บเจ็บเจ็บ มึงเก็บมีดดิคุย
กูเก็บแล้วครับมึงจะแทงกูทำไมอะโก
คนดังแล้วมึงก็ได้หรอ
เอออะไรอะไรอะไรโกโกมึงจะแทงกู
มา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายถ่ายถ่าย
ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยครับพี่กด emote หน่อยพี่
กดอะไรอะน้อง
อะไรก็ได้ mini heart อะไรก็ได้เว้ย
มาว่ะมาว่ะเย้
เย้
เย้ทุกรออ่ะ
เจมส์ดอนแคร์ เย็ดแม่กูมาแล้วพวกเหี้ย พวกลุยชาติหมา มาขอถ่ายรูป
ลูกกะหรี่ครับลูกกะหรี่ไหวป่ะเว้ย
ชูมันน้องชูมัน
ไว้กับพี่กูบูบ้าไว้กับพี่กูบูบ้า
ไอ้แปดขวบ
ลื่นเลย
ไอ้ขวบน้องรักพี่รักเองว่ะบทป้าอย่า
ไม่ต้องจีจานไม่ต้องจีจาน
แล้วมันมีมวยปล้นด้วยเหรออ๋อนี่
มอนเงี้ยอ๋อทีละตัวแบบบุ้มบัมจัมเบ้อะน้องบัมจัมเบ้แม่กูแว่ แรปเลยไก่จับ
ไอ้มึงได้ยินกูปะเนี่ย
เฮ้ยบ่นคุยเลยวะ
เออครับขอโทษครับ
มึงเป็น
ไอ้พี่โกกูถ่ายรูปมึงไงดิมึงจะยิงดิ
เอามาเว้ยอีกศพหนึ่งอีกศพหนึ่งมาแล้วดิ จะว้าพี่อะไร มึงว้าพี่อะไรว้าไปไหนสัตว์มึงดิสมึงโดนแบน
เนี่ยกลางวันทำไมคนเขานอนกันวะโก
ไม่พี่ผมอยากถ่ายรูปพี่จริงเนี่ยผมขอได้
กูไม่ให้ไงกูไม่ให้กูไม่ให้
เลยครับไอ้โกมึงเอ๋ยเหี้ยอะไรงอก
มึงด่าใครนะ
ไม่ได้ด่า
1 2 3แจ้
ตำพ่อมึงอ่ะ
จริงไงพี่ผมเกลียดเด็กแว้นให้เป็นไง
ดีแล้วดีแล้วน้องดีแล้วเหมือนพ่อมึงเลย
โอ้ย
เลี้ยงจ้าเลี้ยงจ้า
เอ๋อแล้วเอ๋อแล้วพี่
พ่อพี่มองไม่เห็นจริงภาพไม่โหลด
แบบไม่โหลด
ตายยังตาย
เอาตายเชี่ยโง่ตายอ่ะพ่อไอ้เชี่ยเอ๋อไอ้เชี่ยลูก
อ้าวผมไม่เกี่ยวนะพี่ผมไม่เกี่ยว
ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวนะครับมันขับนะพี่ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะ
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะผมไม่ได้ด่าผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูดอะไรเลยผมไม่ได้พูดอะไรกันเลย
พี่ขอโทษครับพี่
ชาร์จก่อน
โอ้ยมันแจ้งจริงนี่ไงไอ้ขวา
นี่ไงบุ้มบัมจัมเบ้ตายอีกหนึ่ง
ไม่กูมองไม่เห็นมึงนี่โกแก่ยี่แก่
แก่เหี้ยแก่แม่มึงดิ
อ๋อโทษ
เด็กเฮีย
ไอ้กระโกนน้ำเหี้ยอะไรน้อง
โคนเลื้อนๆว่ะ
แม่ก็เลื้อนกันเลยน้องแม่ก็เลื้อนด้วย
เอาดีกว่า
ไอ้หัวทองมึงชื่ออะไรหัวทองชื่ออะไร
รุ่นใหญ่พี่ผมรุ่นใหญ่
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ผมชื่ออะไรดีพี่
กูไม่อยากรู้แล้วไอ้เหี้ยลูกลี
โอเคแม่ครับพี่ลูกลีโทษ
แก๊งปะ
พี่ปุ้มมัม
จริงพี่โกพี่
บึ้มบัมจัมโบ้พ่อมึงอ่ะบึ้มบัมจัมโบ้แม่มึงอ่ะเงียบปาก
อยากเกิดอ่ะพี่อยากเกิดอ่ะพี่ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
NPC เฮีย
มึงโพสต์ทวิตดิเย็ดแม่นัดบอกแก๊ง
ผมโพสเองมึงชุบก่อนพี่ผมโพสให้ว่ะ
ไม่ชุบไปคุยเลยอ่ะ
ไอ้แก่
หรือว่าให้ทิ้งไอ้หัวทองแล้วเราว้าไปที่อื่นดีปะ
โอ้น้ำแต่ว่ะไอ้เหี้ยดีก็น้ำแต่ว่ะพี่
ขอมีแทงทีดิ
ไม่ไงสัตว์
แล้วมันจะมีดยิงมันจะปืนยิงมันมีปืนมีปืนชน
เอามีดยิงไอ้วางมีดยิงเหินออกไปยังไงกูอยากออก
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลัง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 โอ้
ยเนี่ยสเต
ไม่ใช่
สเตเดียมนู่น
ไม่มึงขับเป็นมั้ยเนี่ยเดี๋ยวกูสอนขับปะ
เออนี่ตรง
เฮ้ยโอ้โหหอมแม่งเลยไหม
โอ้ยขับรถอยากขึ้นไหนเหี้ย
ไหนวะไอ้เหี้ยเนี่ยมึงบัมจัมเบ้
น้ำไม่โก
สวยเลยสวยสวย
จุ๊บไข่พี่ได้ป่ะพี่
ชุบมันก็ได้ชุบมันก็ได้มึงชื่ออะไรสรุปมึงชื่ออะไร
ผมชื่อต้นไม้ครับ
เย็ดแม่ชื่อต้นไม้ทิ้งไม่ได้ทิ้งทิ้งทิ้งเลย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 ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อซาเวียครับพี่
เหี้ยรถล้ม
เหี้ยความผิดมาเนี่ยมันให้เราชุบเนี่ยรถหายเนี่ยความผิดมาเนี่ย
เหี้ยไม่เพราะมึงอ่ะเพราะมึงอ่ะ
มึงอย่า
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เอาไม่ดิเอาไม่ดิเอาไม่ดิ
แม่งดิ
ผมเองพี่ผมเองพี่ผมเองพี่
เออมึงเจอน้องกูเจอน้องกูไอ้สัตว์
นี่ไง
ตาย
ฟรีจังวะ
เฮ้ยไอ้โก้ใจเย็น
เอากู
โคตรฟรีอ่ะไอ้สัส
เนี่ยฟรีหมดย้อน
ผมชุบพี่ชายโกดเจมเองพี่
มึงดูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอกกูหมดเฮ้ยเอ้าเด็กเหี้ยมันขับอะไรอ่ะเออเอาดิเจอน้องกูตบ
มึงหนีน้อง8 ขวบบอกว่ามึงหนีเด็ก8 ขวบ
นี่ไงสัตว์มึงเจอดิเนี่ยมันจะนี่ไงตาย
ไปตามแม่งไปตามแม่งไปพี่
กูเอง
กูเองเหี้ยอะไรไอ้ปัญญาอ่อน ไปลงมือไว้ไอ้ที่ทำ
กากไอ้สัตว์
เสียงเหี้ย
ฟรีเอ้ยไม่ใช่
เสียงเหี้ยนี่ตัดอีกแล้วรู้มือ
เอ้ยขอพูดมาดิขอพูด
ไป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 
ไปทิ้งน้ำไปทิ้งน้ำไปทิ้งน้ำเลย
ทิ้งน้ำ
นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยพงเฮ้ย
บึมบึม
โอ้มึงปล่อยกูทำไมอ่ะพี่
เฮ้ยหัวแดงหัวแดง
มันน้อง
จอย
โอ้ยกูโดน
โอ้
ตายเลยพี่
ร้องเป็นกู
โดนด่าพี่
ตายเลย
ตายแล้วเครียดว่ะ
แบบเขาตาย
เอาไปย้อม
ไอ้น้องจะด่ากูยิ่งจะร้องไห้เนี่ย
โอ้โหเหี้ยย้อมสีขี้หมา
เอาไปย้อมสีหรือจุ่มขี้หมา
เอาตาย
ขี้หมาคือเหี้ยอะไรน้องด่าเหี้ยอะไรขี้หมาเนี่ยกูว่า
เฮ้ยเจ็บนี่สามคนนี้ ว้ามาว้ามาว้ามาไปละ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 เราบอกแม่เราบอกโคตรแม่ก่อน <laughs> ไปเยอะตายไปเยอะตายไปหลักหลักเลย
ครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับแต่งตัวร้อนหมายความว่าอะไรเหรอครับ
เออหมายความว่าอะไรครับพี่โรถ
กูเปิดเลยแสดงว่ากูรู้ใจ
โอเจมึงเอาพี่กูทิ้งน้ำหาแม่มึงไอ้
อะไรกูไม่ได้ทิ้งน้องมันทิ้งอะไรกูไม่ได้ทิ้งน้องมันทิ้งสุดขาวสุดขาวไอ้กระทืบสุดขาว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 เบ้ง
เย้สุดขาวสาวตึมเว้ย
เออใจเย็นดิใจเย็นดิ
ใครเป็นผู้สุดขาวสาวตึมคุยได้ไหมวะ
เหี้ยแม่งเยอะจัด
นี่ไงสัตว์นี่ไงสัตว์ล่วงมัวบ้านงานด้วยมัวบ้านงานแบบมัวบ้านงานมัวบ้านงานนี่ไงเจอกูดิเฮ้ยไอช่วยกูช่วยกู
โดสุดขาวสาวตึมเว้ยเต็มไปหมดเลยเว้ย
ไอ้กูตายเหี้ยไม่ได้มองไอ้สัตว์
เอาไอ้โก้มึงตายอีกแล้วไอ้เหี้ยโดนสุดขาวสาวตึมเล่นดิเหี้ย
มึงฟรีจังวะเอ้ยพี่ชาย
เกิดกูเกิดบ้าด้วย
เออเอาดีเอาดีไอ้ทอง
กูทำไมอะพี่
ฮัลโหลพี่ไม่ใส่สูทได้ด้วยนะ
ถามพ่อมึงดู
ได้
เหี้ยรู้มือเว้ย
บอกถึง
รวมวงดิสัตว์ แทงดิแทงดิแทงดิ
จะครับ
มาดิสัตว์
มึงเรียนใช่ไหมสัตว์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยรถ
เรียนใช่ไหมกระจอก
มามามาลงมาลงมา มึงเลย กู2-1ไม่เคยกลัวใครเอาไปหนึ่ง เอาไปสองไอ้สัตว์เหี้ยกระจอก ขยะสวะสะทุน อะไรตัดอ้อยน้ำเงินอะไรครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมเพิ่งเกิด
ปากมึงนี่มันตอแหลจริงเลย
อะไรผมเพิ่งเกิดเมื่อกี้เนี้ยผมเพิ่งลงมาเลยโอ้โหเนี่ยอุตส่าห์เล่นเซิร์ฟนี้
สภาพไอ้สัส
อะไรผมเล่นเซิร์ฟนี้ครั้งแรกไงพี่เกิดมาเมื่อกี้ ผมเพิ่งมาเล่นเมื่อกี้นี่เองโหอะไรก็ไม่รู้น่าเบื่อจังอะไรผมยังไม่ทำอะไรเลยพี่ผมยังไม่ทำอะไรเลย
ผมผิดอะไรวะ
ผมเพิ่งเกิด
ไม่นะพี่ผมเพิ่งว้ามานะพี่
ไอ้เหี้ย
และเองลูกอะไรเนี่ยเองลูกอะไรเองเพิ่งเกิดใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับพี่กดเจมก็ขอโทษพี่ดิเหี้ยไปแทงเขาทำไมวะ
ขอโทษครับคนพ่อคนแม่มึงตายขอโทษนะครับทำให้คนพ่อคนแม่มึงตายอ่ะลุงอีโง่เอา
คิดตียังไงอ่ะเหี้ยเอา
เวยเหี้ยร้อน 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 ครับน้องน้องน้องฮัลโหลครับฮัลโหลเธอ
ไอ้เหี้ยหมาแก่
อันนี้เราจะไปไหนหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ได้ไปไหน
ไปเบอร์รังสิตไหม
ตองอ่ะพี่เบอร์ตองอ่ะ
ครับพี่โอ้ยพี่
ไม่มึงคุยในโอ่งหาพ่อมึงไง
รถหายเว้ยไปเอาข้างนอกไปข้างนอก
สีขาวสู้ไม่สู้
คือพ่อมึง
ไม่
มึงอ่ะมโนแจ็คกี้เฮียมโนแจ็คกี้มึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยไม้40พูดไม่หยุดเลยเหี้ยพูดไม่หยุดเลยเหี้ย
คุยเลยลูกทำไมสภาพ
กู
มึงคุยในโอ่งหาพ่อโคตรแม่มึงเหรอ
เหี้ยไม่
จัดไหนเหี้ยมึงจะปีจัด
ไม่ตอนนี้มึงมโนแจ็คกี้อยู่นะ
มึงใส่หมวกแก๊ปกับหลังหาแม่มึง
ไม่กั้น
ไอ้เหี้ยคนตายก็ใส่กันนะเว้ยคนใส่หมวกแก๊ปกับหลังอะพี่
ไอ้เหี้ย
อ้าวเหี้ยยังมีบท เหี้ยได้มาวะ
อะไรมาฆ่าโกกูแบเอา
โอ้ย
เอาไอ้เหี้ยโกกูแตกไอ้เหี้ยพ่อผม
ฮัลโหล
ไหนเนี่ย
อะไรนะ
อยู่ไหน
อยู่บ้าน
คุยตะโกนคุยแต่พี่อะไรอยากกินเหล้า
อะไรนะ
อยากกินเหล้า
แล้วพูดบอกกูเพื่อ
ไปป้า